วันนี้มีมาให้ดู1ตัวนะครับ เป็น All Solid ตัวแรกนะครับ อย่างเป็นทางการเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Aria Dreadnought นะครับ AD-80BS นะครับ หน้าตาก็จะข้างบน Aria Dreadnought แบบนี้นะครับ ไล่ลงมาก็ inlay เริ่มที่เฟส5นะครับ แตกต่างกันทุกรูเลยนะ ข้างหน้านี่ถือว่าหรูหรานะ แบบว่ามีมุกรอบ sound hole แล้วก็มีเดินรอบนอกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยแบบเนี้ย จริงๆมาจากโรงงานเลยนะ ที่สำคัญสี sunburst ก็จะใส่ pickguard ที่มันไล่เฉดสีแบบเดียวกับกีตาร์นะ ถือว่าใส่ใจรายละเอียด ด้านหน้านี่เป็น solid spruce นะครับ ด้านหลังด้านข้างเป็น solid rosewood นะครับ ไล่มาคอก็จะเป็น diamond นะครับ ส่วนลูกบิดก็จะเป็นสีทองนะครับ แต่ว่าไม่มีแบนนะครับ เกลี้ยงๆ อาจจะโดนสอยโดน turn ไปแล้วอะไรอย่างนี้ ด้านหลังก็จะมีเขียนว่า Aria Dreadnought นะครับ แล้วก็รุ่นของมันโอเคประมาณนี้นะครับ ใน sound hole ก็จะเป็นปั๊ม Aria Dreadnought ตรงแกนไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี serial number อยู่ด้านในนะครับ ยาวมาก ปีผลิตก็จะอยู่ช่วงประมาณปี 2000 ถึง 2008 อะไรประมาณนี้นะ แต่แบรนด์นะมันเป็นของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบริษัทที่ผลิตเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกาหลีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าผลิตญี่ปุ่น อันนี้ก็ไม่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวถ้าหาข้อมูลได้เดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเค น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู ตัวนี้เป็นสายเดิมนะครับที่มันติดมาจาก เขาก็ใส่สายนี้มาให้นะครับ น่าจะเป็นเบอร์ 11 นะ มันใหญ่กว่าเบอร์ 10 แหละ โอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ โอเค มีสายสองนะ มีปิ๊กปิ๊กอยู่ โอเค เสียงก็ประมาณนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันให้เสียงออกมาได้เยอะมาก เสียงมาได้เยอะเลยนะครับ ที่เหลือก็อยากได้โทนเสียงยังไงก็ไปเลือกสายใส่เอาเอง ผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้สามารถลงได้อีกเยอะเลยนะครับ ลงได้อีกแบบว่าให้มันจับง่ายๆอะไรเงี้ย หน้าตาหรูหราดีครับ สภาพก็มีร่องรอยการใช้งานนะ เพราะว่ามันเป็น กีตาร์มือสองอย่างว่าแหละ กีตาร์เยอะขึ้นทุกวันนะครับ ฝีมือเท่าเดิม <laughs> จับแล้วเจ็บมือนะครับ โอเคประมาณนี้นะเสียงผมไม่รู้จะลองอะไรให้ดูนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ หรูหราก็ให้เสียงออกมาก็ ถือว่าสมรุ่นสมว่าเป็น all solid อะไรเงี้ย มันก็ modern น่ะ modern แต่มันให้เสียงออกมาเยอะนะ อ้าวใครอยากรู้ยังไงก็เข้ามาลองดูที่บ้านนะครับ เดี๋ยวก็ จะ add ไลน์หรือทักทางเพจก็ได้นะครับ สนใจก็กดเข้าไปดูในเพจผมนั่นแหละนะครับ ทักทางเพจหรือว่า ส่งไลน์มาหรือทักข้อความได้ทุกช่องทางแล้วกันครับ อยากเข้ามาลองดูนะเดี๋ยวผมแชร์ location ให้นะครับ เข้ามาลองเล่นลองดูให้สาแก่ใจนะครับ ผมชอบให้เข้ามาลองนะ ตัวที่มันราคาถูกก็มีนะครับ อยู่ที่ว่าจะพอใจตรงไหนนะ แต่ว่ามันเล่นได้ทุกตัวแหละ มันก็มีคุณค่าของมันทุกตัว มี รายละเอียด มี character อะไรเงี้ย แต่บางตัวแบบว่ามันแพงๆไปก็ มันก็เล่นได้เหมือนกัน ตัวถูกๆมันก็เล่นได้เหมือนกัน เล่นให้ดีได้ด้วยนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะพอใจกับแบบไหน หรือว่าเอาไปใช้งานแบบไหนเงี้ย โอเคประมาณนั้นนะครับใครอยากลองก็ เดี๋ยวมีลงให้ดูเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันจะมีผมจะมีเวลาเยอะขึ้นละช่วงนี้ก็ ยังอยากเล่นอยากอะไรอยู่แหละก็เอาเข้ามาเรื่อยๆนะครับจะเป็นส่วนมากก็หลังๆก็จะเป็นตัวที่มันแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ยโอเคประมาณนั้นสภาพก็เป็นมือสองนะครับ คนที่มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมีความละเอียดบอบบางกับร่องรอยกับอะไรเงี้ยก็แนะนำโน่นเลยครับร้านมือหนึ่งนะครับจะได้ของที่สวยงามนะครับเราก็เกรงใจนะบางทีมันมีร่องรอยนะมันมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับรอยแบบ โดนนั่นโดนเนี่ยมันเป็นมือสองนะครับจะให้มันเนี้ยบเหมือนออกมาจากมือหนึ่งที่ร้านเลยมันคงจะ หายากนะครับตัวแบบนั้นใครสนใจก็เหมือนเดิมครับลิงก์เข้าไปในเพจนะโอเค